Hello everyone กาสวัสดีเจ้าสบายดี สบายดีวันนี้วันพระ วันพระเราไม่มีหนเดียว มันเล่นบ้านคู่แฝดกับเนาะ ว่ากำลังทำอะไรกินกำลังทำอะไรกันเอ่ยนะฮะ เอ้ย แหว่งจนแตกยังแล้วยังอีก ทรงผมก็มีลูกก็แบ่งไปแบ่งมา แบ่งให้ข้าพเจ้าเด็กว่าอ้าย โอ้ยได้ยังกินเนาะทางนี้ เด็กน้อยไปใช้เบิด
เข้าบ้านจ้า
เข้าบ้าน
เขานอนบ้าน
เฮ็ดยังกินมัน
ไม่มีอะไร
เขานอนบ้านเลยบ่ทั้งสองคน เขาอะไร เขาอ้อยว่า
โอ้พวกเขาก็บ่ได้มีเวียกหยังเนาะ
เสียเอาสิหลอดมาปิ้ง พอดีเนาะ
อะไร
พอดีนางบ่มีแนวกินพี่น้องนางปัดถือซีดหลอดมา ของมื้อนั้นเฮ็ดเอื้อ มากอันยากเด้ย่าง อบซีดหลอดตอนแรกว่าสิมาอบอยู่พี่ละ
ก็ดีแต่เอาสิ้นเลย
เอื้อย โอ้ยเอาเงินมาให้น้องโอ้ยเอื้อยก็ดีดีเนาะมาเอื้อยขอบใจหลายเด้อขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวย
เอา
รวยกว่านี้ก็แบ่งมาให้น้องนะพ่อสิได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานหม่องอยู่หม่องตายเอื้อยเอ้ย <laughs> เรื่องของเรื่องเพิ่นก็มาแลกน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หน้าที่500ต่อ100
ว่าที่เงินตำหูจนดากด้านเลยนี่
เออเขามาเอาแล้วบ่อันตำหกนะ
เอาเลย
ได้ผลละจักร้อย
ไม่เท่าแป๊บ อ๋อ
ได้ผลละจักร้อย
เพิ่นขายรอบนี้ได้1,500พี่น้องเพิ่นได้ขายได้1,500
โอ้ก็ขายให้เธอพันเดียว
เขาขายให้อำมาลานะ1,000จุเพิ่นมาแบ่งกันน่ะได้คนละ70 บาทบ่ <laughs> โอ้แต่อีต้นมื้อหน้าก็สิซื้อแนวมาให้กิน สู้กิน
ข้อยก็เว้าอยู่ เจ้าน่ะเว้าตามโพด ว่าเราเว้าเล่น
จุบตอนอำมาลาซื้อนะพี่น้องอำมาลาถามว่าเท่าไหร่1,100เอานะแม่จุเพิ่นว่าข่อยเลยว่าโอ้ข่อยก็คิด
เอาเงินค่าสักอย่างงวน
ข่อยก็คิดไปคิดมาข่อยว่าเออเอาก็เอาเพื่ออยากตัดเสื้อดำ ข่อยก็เอา แต่เอาเงินมาจุเพิ่นบัดนี้จุเพิ่นมาแบ่งกันลงตู่บัดนี้มาเคลียร์กัน <laughs> มาพัดว่าบ่มีกำไรบัดนี้
แต่เงิน
<laughs> รอบนี้จุเพิ่นขาย1,500พี่น้องหูจุเพิ่นต่ำนะ
เออเพิ่นก็โทรมาถามอยู่ว่าสิขายบ่1,400บ่ขายก็ว่า เออบ่ขายระยะเพิ่นว่า วันนี้เพิ่นเห็นขี่รถออกมา
มาเบิ่งเองบัดนี้ ก็เลยเอาซะเพราะมันเป็นผายต่ำบ้านเฮาเนาะบ่แม่นผายเจ๊กผาย
เราได้อยู่ เราหยิบซื่อๆเราไปขายตู้200
เนาะ เออแล้วหยิบแล้วไปขายเนาะ
เออเราตัดเสื้อขาวน่ะขาย
ตัดเสื้อขาวขาย
200หยิบเท่าไรถึง60 บาทเท่านั้น
เราหยิบเองเนาะ หยิบเองขายเอง ต้นทุนอันของตัวเองเบิด เครื่องตัวเอง
อันผู้เพิ่นผู้ตามปอกๆ ได้ผู้เท่าใดหั่นเด้ บ่ไล่ให้ฟังฮอด บ่ได้ฮอดบัตรตรง
<laughs> เอ้ย อีตนอยู่
เว้าแล้วมันมาคิดนำหลัง
ให้ไปแล้วพี่น้อง อำลาซื้อแล้ว จนไว้นะหั่น แล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วจุเพิ่นมาคิดมาแบ่งกันทีหลังพี่ แล้วจุเพิ่นมาถามเอาใหม่
ว่า 1,000 จุเพิ่นว่าสิได้ดีบ่ บ่แล้ว
เออ จุเพิ่นว่าสิได้ดีแน่ 1,000 ก็อย่างมากก็ได้แบ่งกันคนละ 300-400 บาทบวกลบคูณหาร
ก็ยังดี
บาทบวกลบคูณหารแล้วมันบ่เหลือบาดนี้ <laughs> เอามาโทษนางบ่ได้เด้พี่น้อง ขายแหละเนาะ
เออ ก็โทษบ่ได้ มันเป็นนำปากเขาพี่
เออ สุเพิ่นเฮ็ดเอง
ต้องขายให้อำมาลาคัน 2,000 ขึ้นเมือ
<laughs>
แค่ 20 วาเท่ากัน
เออ 20 วาบ่นี่ก็
อันนี้ก็ 20 วานี่ อันสิกลางอยู่เดี๋ยวนี้ก็ 20 วานี่
สิตำใหม่อยู่เนาะ ทุกคนสิตำใหม่
เพิ่นจองนี่นะ
แล้วจองอีกแล้ว
เออ
เออ
ตามเข้าไป
สิตามเกี่ยวเขาหว่า
อะไรก็มึงเห็นจักร้อย
ใช้ปิ้งหยัง
ปิ้งนกยังวะ
ปิ้งนกตัวหนึ่ง ป๊าด พี่น้องเอ้ย นกเพิ่นกะโตส่ำเป็ดพี่ได้ โตบักใหญ่ๆ หนึ่ง โอ้ย สองโตได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นโตเดียวได้นะ นี่มันโตหนึ่งนี่ แม่กับลูก <laughs> ตัวหนึ่งก็ส่ำเป็ด ลูกมันก็ส่ำไก่ ส่ำไก่ เอานี่ นี่แหละจ้ะ อาหารเย็นนะคะ
ไปใช้ฉันบ่ได้อยู่เที่ยงบ่
อาหารเย็นวันนี้เด็กๆ เขาไปนอนบ้าน
วันพระ คุณยายไม่อยู่
วันพระบ่มีนะ
โดย
เออ วันพระ
มันสิบ่มาไอ้มือใช่ไหม มันใช่ไม่เห็น โอ้ย ไม่เห็นก็จะโฟกัสนะ ไม่เห็นกา ไปตลาดหมด โอ้ ไปหมดนี่ก็ลืม จักว่าเค็ม
จัก บ่เคยได้ ตั้งแต่เฮ็ดยังบ่ได้จี่ได้ทอด เมื่อคืนเมือกลุ่มทอด เพราะว่าแก๊สกะเบิดบ่ได้กิน
คงบ่ถือว่า
ยังเห็นอยู่นำกัน 200 บ่ พับใส่กันบ่ 100 น่ะบ่เห็น
นกกระโตเอียงจนบ่เห็นหักเอียง
มอนบ่ได้เอาบ่
ติ๊กน้อยบ่ยังยิงมา
เอ้ยอันนี้ก็ยิงกันแล้วว่าสิลายมือแล้วลืม มือได้ก็ลืม กันมีแนวกินแล้วก็ลืมมาเด้ไม่ได้บ่มีแนวกินไว้คิดเพราะ
ยังบ่มีแนวกินคนหา
มีแนวกินแล้วก็คนหากินอย่างพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลามีเช้านี่กับปลา
สิออกเกตแต่เนาะ ปลา
ตะกี้ว่าสั่งซื้อเนื้อนำเขาเจ้า พี่น้องยายมา
แล้วบ่ได้ ไปนอนนำแม่ใหญ่บ่พวกเด็กน้อยนะ
40 บาทนะเงินบ่ที่นอน
นอนอยู่เฮือน
บ่
แม่ใหญ่ลงวัด
จะติดข่าวมึงนะ
เออแม่ใหญ่ลงวัดก็เลยขึ้นไปนอนเผาเฮือน
โอ้ลุย ไม่หีบก็
ติดข่าวตัวใด ติดข่าวตัวใดเด่น ฮะ
ป้าลุงกินข้าวนำกันเด้อจ้า นะคะสวัสดีจ้า
<laughs>
นี่แหละน่ากินกะโอ้ยอ้ายเพิ่น
เค
ได้ดกหน่อยช่องโตกับแจว
นกไง
จุกดีแน่นางก็ หิวชิ้นหัวตายมาชูกินหมูหมูหมู
เป็นบ้าเนาะ
มันชินแล้วเป็นบ้าแล้วจอมพ่อเมียนี่กินแล้วพอสิบ่อยู่น้ำนางพี่น้องเอ้ย
ลงธรรมดา
ไปกินไปอัดลาดเพิ่นว่า
ลืม ฮู้จักก็มีแนวกินกันนะสิซื้อมาแต่คืน
นัดกันแล้วเด้เนาะก็ได้ไปได้อบัดนี้น่ะ ลูกก็บ่อยู่แม่ก็บ่อยู่
ต่อไปอยู่ ถาผู้ชาย
ใช่คือไปตายห่าตายหงจะบ่ตายมีแฮงเบิดล่ะ
คน
บอกกู
มากินพ่อนอนรับพี่น้องเอ้ยกินพ่ออยู่รอดจ้ะ
อันบ่ได้แล้วนี่พี่น้องมาแล้วก็กินอีกคือเก่า
คืนหิวข้าวมื้อเลิกๆล่ะ
โอ้ยรถคนกับเบิด
ก็ยังว่าข้อยบ่ได้มีแนวกินข้อยอันปิ้งปลาแกงปลาหน่อยของฉัน หน่อยอยากเฮ็ดหยัง
โทรมาชวนน่ะ
ไปใช้
งานยังเขากินเล่นกันนี่
ไปพอไป
ชวนไปเล่นเชื่อ
จัดมันเป็นเรียน
จังมันจะเฮ็ดเนี่ย
นั่นคือมาหากินข้าวเฮือนนั่นนี่นานๆเทื่อเนี่ย ตอนแรกว่าสิมานั่งเล่นนี่แหละ ย่านได้กลับเดิก
เป็นโรงเรียน
ส่วนมากมานั่งเล่นอยู่นี่กับเด็กน้อย
มื้อหน้า มื้อหน้า
ว่าย่านได้กลับเดิกแล้วก็หิ้วซี้นแห้งมานำ <laughs> เพื่อหิวว่า อยู่เฮือนบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังกิน
เป็ด
อยู่ไส
โอ้ย น่าดูกว่านี้นะ
ยัง เรื่องก็ได้ซี้น
เออ ยังถ่ายคลิปอยู่
กินข้าวแล้วก็ยังไป
บ่ถึงดอก เอ้ย ลงมาแล้ว
เอาโลด
ยุง
ขัวเป็ดถ่าโลด ขัวเป็ดถ่า
ตั้งในเขาเอิ้นเจ๊ไว้เด้อเขาว่า
มีผู้ชายน่ะสิไปอยู่ เขามีผู้ชายน่ะ ไปแล้วจังบ่เสียเที่ยว
สุกอยู่ปิ้งเนาะ
สุก ใช่ถูก เจาะก็ว่า ก็ว่า
ยุง ยุง
ค่ำทำยังยุงหลายๆ
สงครามมันยุง มีตัวใหญ่ ยุงหมากหยานะ ตัวใหญ่ พอนอนหลับน้องเอ้ย
กินนั่นนี่มาแล้วก็หิวอีก
ข้าวเพลเลยเนี่ย
เจ้านะ เจ้าไปใส่หู
ก็เบิ่งชุดน่ะตำหูเขานอนหลับ เขาให้ไปเอาเท้าก็นอนหลับป่าเขา
มีอยู่บ่ฝนตก มันสุกบ่เลยก็
ไปเอาเท้านานนางเถา โทรไปหาพ่อเสี่ยว พ่อเสี่ยวว่าเขาฉีดยาอะไร <laughs> ก็เลยบ่ได้ไป
เนี่ย นี่ฮะ หางหน้าหาง ไว้มาละไปเกี่ยวเขาก่อน จังบ่เนี่ยหาแนวกิน น่ะเห็นเอาเท้ามาละ
กินมันอิ่มอ่ะยังมีแห้งเต้นน้ำเขาโอ้ย
เอากินเป็ด เป็ดมันนะ
จงท้องไปกินเป็ดอีกแล้ว
ยังก็ หางต้องไปใส่ไข่แลนด์นะ
โอ้ก็แจ่มทำไม แดดค่ำ
บ้านทางฝนตกเสื่อม
ตามพี่เสื้อเออมาหยุดมาหยุด แห้งบ่แห้ง
ทางไปปักช่อง
เนาะทำทีเละ
ขี่รถจักรไปจนบ่อยากได้
คันออกจากบ้านแล้วก็แค่พี่น้องนะ
ทาง
ขนาดแท้เดินเขายังว่ายังเละตุ้มเป็ดอ่ะ
น้ำมันซ้ำเนี่ยทีเนี่ย กินให้มันอิ่มนะคะไม่ได้ว่าหิวค่ะ ชิ้นดอดก็พอดีบ่เค็ม พอดีกิน
พอดีว่าสิละ
พอดีนัว
เดี๋ยวนี้แต่ยังกินเนี่ย
แล้วมาหนึ่งขับเออบ่
เฮ้ยพรุ่งนี้วันรวยนะคะวันรวย ไป ขอเลขน้ำอีเงินกับบอกอีห่างเบ้ยเอฟซีถ่าเบิ่งอยู่เอ้ยถ่ารุ่นอยู่มันสิขาบตัวใดตัวใด มาเฮือนบัดมาขอมาอยู่วัดบักนี่ก็
บักตูนแต่บ่แม่นบักอิหยังก็
มาอยู่วันนั้น บักตุนนั่นแหละ
บักตุน
บักตุนกับอีมีดำก็บ่บอกแค่โตบัดนี้ย่างมาบัด ย่างมาที่มาเฮือนเขา พยางผ่านบักกะแพ้มันนอนอยู่โอ๊ยมันคือเฒ่าแท้แต่ว่ามันสิบอกเลขเลยจับใส่ปากมันแล้วมันคาบให้จบดี ถ้าเบิ่งมือนะ มันสิให้แม่นบ่
บ่เคยขอให้มันจักเทื่อ
บ่เคย ครั้งแรก สอนบักกาแฟ
มื้ออื่นเอามาลุ้นเสียงข่อยเด้อ จัง
มันเฒ่าแล้วก็เลยว่า โอ๊ย มันสิบ่โชคลาภบ่ ฉันก็ตายปลาเลยว่ะ
โอ้ มื้ออื่นหวยไทย
แม่น เข้าสามโตกับใคร ซื้อก็พอได้ลุ้นนะพี่น้องเอ้ย สูงสุดก็ 100 หัวละ 100 แค่นั้น
พอได้ลุ้น
บางเทื่อสามโตหัวละ 10 บาท 20
ไผสิไปกล้าทุบของเราก็ดีอัน
ส่วนมากนั่นก็ซื้อแต่เลขไทยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ส่วนน้อยสุดที่ซื้อเลขลาว มันออกดูโพด เนาะ อาทิตย์ละสามเทื่อ เลขเวียดแฮง เลขฮานอยแฮง มื้อละห้าเทื่อ
ห้าเทื่อละมื้อละจักชั่วโมงจ้ะ 3-4 ชั่วโมง มี 4 โมง 5 โมง 6 โมง 7 โมง
ไม่ไหว ไม่ไหว อาซาลาซัมนี่ละจ้า นะคะ พรุ่งนี้วันรวยถูกหวยกันทุกคนเด้อจ้าเด้อ เด้อ สบายดีเจ้า
ให้ตึกของตึกกับปันปันแบ่งแบ่ง